น้องอะไรนะน้องว่า
ทีนี้ตกข่าวกันใช่ไหม ทำไมตอนนี้ตกข่าวทำไมนี้ตกข่าวเลย
มา มีดไปไหน
ทำไมอันนี้ตกข่าวฮะ
ก็เปียกหมดแล้วจะร่อน
ก็ใช่ อ้าว
กล่องมันเห็นยายพินเปล่าก็ไม่รู้
เชือกหลุดมาด้วย ที่จะบินได้เลย
สวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋าก่อนเนาะวันนี้ยายพินจะพามา
ไม่ยาว
ดูบอล
ไม่น่าหรอก
รับปลากระเบนกันไว้แกงไหมจ๊ะ บอนปลากระเบนจ้ะ อันนี้ชื่อกระเบนอะไรก็ไม่รู้นะแต่กระเบนแดงหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้นะหยอดถ้าชนกล้องล้มจะตีให้ดูนะถอยไปหยอด ปลากระเบนนะจ๊ะ
อาบน้ำกัน
รับกระเบนไว้แกงสักตัวไหมจ๊ะน่ารักมาก บอลไทยไม่ทราบชื่อและนามสกุลแต่เป็นตัวปลากระเบนเลยจ้ะน่ารักมากเลยดูเนี่ย
ทำไมนั้นเป็นปลากระเบน
บอลเป็นตัวปลากระเบนจ้ะเห็นไหม น่ารักมาก ทำไม ให้ดูเฉยๆ
ไปเวลาเล่นฉี่ไปเลย
กันนี่อีนี้กระเบนอีนี้ก็กระเบนเหมือนกันจ้ะอีนี้อโลคาเซีย
ไปอาบน้ำกัน
อโลคาเซียปลากระเบน
ทำไมอันนี้มันลงเกาะในโคลนเลยวะ
เห็นไหม
ก็หนูร่อนไปอาบน้ำกัน
น่ารักมากปลากระเบนมันมีหลายแบบ
ทำไมมันหมุนหัวพร้อมลงเกาะในขี้โคลน
อวดปลากระเบนเฉยๆอันนี้มาจะมาทำคลิปอะไร
เล่นเฉยแล้วลูกเอ้ยไป พ่อซักยากหน่อยเสื้อมันจะโดนขี้โคลนเหรอ อาบน้ำกัน
อันนี้ไม่ใช่กระเบนอันนี้เป็นถุงเงินถุงทอง และอีนี้ชื่ออะไรรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย
อันนี้เป็นผัวแม่นาคแม่นาคพระโขนง
ครับ
เพราะชื่อพี่มากขา พี่มากขา นี่ตัวนี้เป็นผัวแม่นาคจ้ะ พี่มากขาเพราะมีขาเยอะมาก ไปพี่มากขา ไม่ได้พามาดูพี่มากขาอย่างเดียวหรอกวันนี้จะพามาดูหลายอย่าง จะพามาอวดอันนี้ด้วย อีพิอีพิอีพิ ไหนล่ะวันนั้นตัดยอดอีพิไป ไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้อีพิ ที่ยายพินบอกว่าอีพิมันแพงนะอีพิมาบึ้น พอเราตัดยอดเขาไปแล้วเขาก็แตกเห็นไหมเนี่ยนี่เป็นตัดออก ตัดได้2 อาทิตย์ละเนี่ย พอเราตัดปุ๊บเขาก็แตกใหม่เขาก็มียอดใหม่ขึ้นมาเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหม พอเขาแตกยอดใหม่ปุ๊บ เราอยากได้เยอะแล้วตัดอีกจ้าเนี่ย2 อาทิตย์ผ่านไปไวเหมือนโกหกก็ตัดอีก ไม่ต้องใส่ใจเพราะเราอยากมีเยอะๆ พอเรา สองยอดเลยเห็นไหม ขาวโบ๊ะใบขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ ผมบอกว่าการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์พืชไม่จำเป็นเราจะต้องใช้ทุนเยอะนะจ๊ะ เราใช้ทุนน้อยใช้ต้นเล็กๆค่อยๆปลูกก็ได้จ้ะ กาบมะพร้าวแช่น้ำไว้แช่น้ำยาเร่งรากไว้พอเราได้อีพิมาปุ๊บ แค่นี้จ้ะ เขาสามารถอยู่ได้แล้วเป็นแล้วเนี่ย จากที่ยายพินซื้ออีพีมาต้นหนึ่งอีพีต้นหนึ่งตัดยอดไปอยู่ไหนแล้วได้ไปต้นหนึ่งแล้วนะ แล้วพออันนี้แตกมายายพินตัดอีกต้นหนึ่งสองต้นสามต้น สามต้นละยายพินได้อีพีไปสามต้นแล้วนะ และอันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยและอันนี้ก็แตกขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวอันนี้แตกยายพินตัดอีก เนี่ยได้นะอันนี้ขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย ถ้าเรายิ่งตัดเขาก็ยิ่งแตกจ้ะเนี่ย เห็นไหม แล้วตอนนี้พอเรามีเยอะแล้วก็พอมันมีเยอะเราเลี้ยงแล้วเราไม่ตัดเขาก็จะใหญ่ไปเองจ้ะ พีอีพีอีพีอีพี วิธีขยายอีพีนะจ๊ะ ลูกสาวยายพินมาเดี๋ยวแป๊บนึงขอหยุดแป๊บนึงลูกสาวยายพินกลับจากทำงาน นี่จ้ะ นะจ๊ะ มาถ่ายกันต่อนะ จากความชอบเนาะ บางคนบอกโหยายพินแกมีทุนซื้อแกก็ซื้อได้สิฉันจะลงทุนฉันจะลงทุนได้ยังไง ยายพินอยากจะบอกว่าถ้าเราไปซื้ออีพีอย่างเงี้ยเถายาวๆมานะทุนมันจะน้อยจ้ะเถานึงไม่กี่บาทแล้วจ้ะ100-200จ้ะ แล้วสามารถมาตัดได้4กระถางแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปซื้ออีพีที่ทำมันเถาใหญ่เนี่ยไหม อีนี้คือเถาใหญ่นะเขาตัดมาแล้วเนี่ย นี่นะเถาใหญ่เขาตัดมาแล้วอย่างเงี้ยจะมีราคาแพงจ้ะเนี่ย เห็นไหมพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ แต่มันเป็นพันธุ์สายพันธุ์เดียวกันจ้ะ อีพีใบฉีกเหมือนกันจ้ะอีพีใบฉีกเหมือนกัน อีเนี้ยถ้าใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเขาใหญ่แล้วเนี่ยเขาใหญ่แล้วเขาก็จะไปเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เนี่ยอย่างเงี้ยจ้ะเห็นไหมจ๊ะ ขอยายพินจับขาตั้งกล้องหน่อยเนาะขาตั้งกล้องยายพินเหมือนมันจะเอียงนะจริงนะจ๊ะนะจ๊ะเนาะ อ่ะคอมเมนต์เก๋ๆนะยายพินแกทำอะไรอย่างนี้เนี่ย นะจ๊ะ นี่จ้ะ แค่ยายพินอยากจะบอกให้ดูว่า วิธีการปลูกต้นไม้อ่ะที่จะปลูกต้นไม้ขายอ่ะ ไม่ได้ว่ามีคนบอกว่ายายพินปั่นกระแสต้นไม้ไม่ใช่จ้ะ แค่ยายพินอยากบอกเฉยๆจ้ะต้นไม้เนี่ยเราไปซื้อต้นเล็กๆมาโยกก่อนเราเลือกอาศัยเลือกจ้ะ แต่ยายพินไปซื้อผู้ใหญ่โชติมาเนี่ยอย่างต้นเนี้ยซื้อมาตั้งแต่ใบเท่าเล็บอ่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ และอีนี้ เงินไหลมาด่างเห็นไหม เนี่ยยายพินซื้อมายอดละ100 บาทตั้งแต่เขามีเนี่ย มีใบนี้ใบเดียวกับอีนี้ยังเป็นหลอดกลมๆอยู่นะ แค่เลี้ยงแค่2 อาทิตย์เองเห็นไหมพ่อจ๋าแม่จ๋า2-3 อาทิตย์เองเนี่ยเขาสวยขนาดนี้แล้ว แล้วถ้าเกิดเราอยากได้ใหม่แล้วอยากได้ยอดเพิ่มนี่จ้ะ อย่างที่ยายพินบอกเลย เราอยากมีหลายต้นปุ๊บเราตัดแค่นี้เลยจ้ะ3 ใบปุ๊บเดี๋ยวอีนี้เขาก็จะแตกตามมานี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งจ้ะ และอีนี้เราก็ได้ยอดเพิ่มละต้นหนึ่ง เห็นไหม แต่ถ้าเกิดเราไม่ตัดปุ๊บเขาก็จะยาวแล้วเราก็จะขายได้ราคาจ้ะแต่ว่าเราก็ไม่มีพันธุ์ ง่ายๆเลยเนาะใสๆนะ อันนี้ก็มีอะไรอันนี้ก็มีแค่ กาบมะพร้าวแช่น้ำยาเร่งรากไว้เนี่ย เราตัดแล้วเราก็ ออกเมื่อกี้ยายพินลืมทาปูนแดงเนี่ย ปูนแดงจ้ะ แค่นี้จ้ะเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่จ้ะ เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนเนาะ วางไว้ก่อน แล้วอีนี้มาอีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือ ถ้าเขียวๆอย่างเงี้ยเขาเรียกหยกมรกต เห็นไหม สมัยก่อนเขาเรียกหยกมรกตเขียวปีไม่มีราคาเลยเนี่ยเขียวปีเลยเนี่ยหลักอากาศวิธีขยายพันธุ์ก็ตัดชำได้เลยจ้ะง่ายนิดเดียว แต่ถ้าเป็นในตัวนี้เนี่ย นี่ยายพินไปซื้อมาราคาถูกจ้ะ ไม่แพงหรอกเพราะยายพินทุนน้อยยายพินจะไม่ไปซื้อไม้แพงหรอก เห็นไหม อันนี้คือ Marble Mark ด่างแต่ว่า เขาตัดเนี่ยถ้าเขาตัดยอดเหลืองเหลืองมาเขาตัดเหลืองมาเขาตัดอ่ะยอดมันก็จะเหลือไอ้นี่หมดจ้ะมันก็จะเขียวมันจะไม่ค่อยเหลืองอันนี้เขาขายทิ้งนะจ๊ะถูกมากเลยจ้ะ ยายพินก็มาตัดยอดเขียวทิ้งยอดเขียวทิ้งเขาก็เหลือเหลืองหน่อยๆเนี่ยเห็นไหม ตอนแรกเลยมันก็เหลืองเยอะ ถ้าเราตัดเขียวออกบ่อยๆอะมันก็จะเหลือแต่แล้วตัดเหลืองขายหมดมันก็จะเหลือแต่เขียว แต่คราวนี้ยายพินเนี่ยไปซื้อตอเก่าๆเขามาเนี่ยที่ว่ามันไม่มีสภาพมันมีสายเหลืองนิดๆเนี่ย ไอ้ไหนใบเขียวยายพินตัดทิ้งใบเขียวยายพินตัดทิ้งตอนนี้เขาเริ่มมาเหลืองละเริ่มได้ละ เริ่มมีคุณภาพแล้วเนี่ย อันนี้เขียววันนั้นยายพินก็ตัดเนาะ เขียวตัดทิ้งเลยจ้ะ ต้องไปใยดีเขา อันไหนเขียวตัดทิ้งเลยจ้ะให้เหลือแต่ใบเหลืองเดี๋ยวเขาก็จะเหลืองจ้ะ อันนี้ยอดใหม่ปะ ต้องใส่ใจจ้ะ เขาจะได้เขียวจ้ะไอ้ได้เหลือง เอาแล้วตัดเขียวทิ้งปุ๊บเดี๋ยวเขาจะเหลืองมาเลยจ้ะยอดเหลืองเขาจะได้อยู่จ้ะ สองอย่างไงนะ ที่ขยายพันธุ์ของยายพิน ทำแบบง่ายๆอะจ้ะ ไอ้นี่เนี่ย คลิปดังคลิปเดิมคลิปที่ทำให้ยายพินมีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็คือแก้วสารพัดนึกอะมาลื้อไข่แก้วสารพัดนึกกันเห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่องนะ แก้วสารพัดนึกเราจะรอลูกมันขึ้นก็ได้แต่ถ้าเราไม่รอลูกมันขึ้นเลยจ้ะมันมีไข่จ้ะ ขอให้ปลูกไว้จ้ะแก้วสารพัดนึกเนี่ย อันนี้ยายพินเพิ่งซื้อมานะจ๊ะไม่ได้ซื้อละผู้ใหญ่ใจดีเขาเอามาแลกจ้ะ เนี่ย แล้วมาดูว่ามีไข่ไหม มีไข่เพาะได้เหมือนบอนสีจ้ะ ไอ้บอนนี่เนี่ยบอนกระดาษด่างบอนสีไม่มีไข่นะจ๊ะสงสัยจะไม่มีไข่ต้นยังเล็กอยู่ ต้องดูมีไข่ไหมเราอะ แต่มีหน่อละไม่มีไข่แต่มีหน่อโอ้ไข่ยังอ่อนอยู่นี่จ้ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า ไข่ยังอ่อนอยู่ เนี่ยเริ่มเป็นไข่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทิ้งตาไข่ละยังเล็กยังเด็กจัด ยังไม่สามารถจะมีไอ้ท้องได้โอ้โหเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ เนี่ยดูเนี่ยตาเขาทิ้งไข่แล้วเนี่ย มาเก็บไปที่เดิม อยากให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่านี่แหละวิธีขยายพันธุ์ของแก้วหน้าม้าละเขาแทงไข่จ้ะ ถ้าไม่แทงไข่ก็แทงหน่อมาอย่างเงี้ย แคะปลูกได้เนี่ยเขามีหน่อเห็นไหมจ๊ะ แคะหน่อก่อน อันนี้เขาก็ขึ้นเป็นต้นเนี่ย แก้วสารพัดนึก แก้วสารพัดนึกปลูกแล้วอยู่ในบ้านนึกอยากได้อะไรก็ได้จ้ะแต่เราต้องทำงานด้วยนะถ้าเรานึกแล้วเราไม่ทำงานก็ไม่ได้นะจ๊ะอ้าวว่าต้นอ่อนนี่แท้ไม่ใช่ต้นอ่อนจ้ะเป็นกาบใบเขาเฉยๆ อย่าพินหาว่าเขาเป็นต้นอ่อนแท้ไม่ใช่จ้ะตัดทิ้งเลยเนาะ กาบใบไม่มีคุณภาพ ต้นยังเล็กอยู่ไม่มีไข่เก็บลงพื้นที่เคลียร์ ที่เดิม เขาเพิ่งจะแตกตอหน่ออ่อนมาเนี่ยแต่ยังไม่เป็นไข่จ้ะ ที่ขยายพันธุ์แก้วสารพัดนึก สัญญาเลยต้นไม้บรรยพินนี่ไส้เดือนเยอะจริงๆ เก็บก่อน ไอ้นี้ม้าขาเตี้ยนะม้ามันมีม้าขาเตี้ยม้าขาลายม้าขาชมพู เขามีม้าตัวผู้ตัวเมียยายพินก็ดูไม่รู้จำไม่ได้จ้ะ ม้าตัวเมียนี่ม้าเตี้ยม้าขาสูงม้าตัวผู้จ้ะ เวลาเสร็จแล้วเราก็ขยับขยับ ขยับขยับ ไส้เดือน แค่นี้แหละหรือดูไข่ไม่มีไข่นะเก็บที่เดิม ปึ้งปึ้ง ให้มาดูให้เพื่อนๆดูจ้ะว่าวิธีการขยายพันธุ์ต้นไม้มันไม่ยากอย่างที่คิดจ้ะ ขอแค่เราคิดทำเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะๆซื้อแพงๆมาจ้ะเราทุนน้อยเราค่อยๆซื้อก็ได้จ้ะ อันนี้อีพี ยายพินก็เพิ่งรู้จักกันได้ว่าอีพีหน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพอใบเขาใหญ่เดี๋ยวเขาจะฉีกเองจ้ะขาดเองฉีกเอง ค่อยๆทยอยซื้อทยอยทำไปจ้ะ เก็บสะสมสะสมไป เก็บ อีพีอีพีอีพีอีนี่เงินไหลมา อันนี้มาเบิ้ลมาร์ก แค่ให้อยากดูเฉยๆว่าแค่ไม่กี่วันเนี่ยรากใหม่เขาออกละ ต้นใหม่รากใหม่ออกละ ถ้าเราไม่ตัดเราขายก็ได้จ้ะอย่างเงี้ยขายได้เลยจ้ะแบบเนี้ยแต่ยังว่าเนี่ยถ้าเราขายแบบนี้เราก็ไม่มีพันธุ์ขยาย ที่ขยายพันธุ์ง่ายๆแล้วตัดแล้วเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่จ้ะแบบเนี้ย เนี่ยเขามีรากอากาศแล้วอย่างเงี้ยเป็น เขาให้นับ3ใบ1 2 3จึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวเข้าตู้อบก่อน ตู้อบก็ตู้อบบอลยายพินนั่นแหละยายพินก็อบไว้อย่างนี้แหละจ้ะแค่นี้เขาก็เป็นแล้วจ้ะ ไม่ได้ยากอะไรเลยจ้ะ ขยายพันธุ์ต้นไม้ง่ายๆเพียงแต่แค่เราลงมือทำกล้าที่จะทำจ้ะ บางคนบอกโห จะขายต้นไม้จะเริ่มต้นไม้จะขายยังไงทำแล้วจะไปขายที่ไหนคนแถวบ้าน เงินจะใช้ก็ยังไม่มี คนที่ว่าเขาไม่มีสถานที่ปลูกเขาอยากได้เยอะแยะไปแต่เขาไม่มีเวลาไม่มีสถานที่ขยายพันธุ์อย่างเงี้ยเขาก็ซื้อจ้า ถามว่ามันเป็นอาชีพได้ไหมได้จ้ะยายพินคิดว่าได้นะถ้าเกิดเราไม่ต้องการอะไรที่มันมากมายเกินไปอ่ะ สวยจังเลย แค่นี้แหละ ใส่กิ๊ก คันไอ้นี้สิเนี่ย หยกมรกตเนี่ย แต่แค่ทำยังไงให้มันด่างได้นะมันคงจะไม่ด่างแล้วเนาะเชื้อด่างมันไม่มีอะเนาะ ยายพินเก็บมาจากป่า เห็นมันสวยดี ก็เห็นใบอย่างเงี้ยเหลืองคิดว่าเขาจะเหลืองแท้ไม่ใช่จ้ะเขาไม่มีเชื้อจ้ะถ้าเขาไม่มีเชื้อด่างเขาก็ไม่ด่างจ้ะแล้วตัดยังไงเขาก็ไม่ด่างยายพินยังคิดว่าจะเอาตออันนั้นมาแปะอันนี้เลย ความจริงเขาก็สวยนะเนี่ย นี่เงาอะไรของยายพินเลยเนี่ย อ๋อเงากล้วย ยังไงยายพินก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ